นะครับวันนี้เราพามาเที่ยวถ้ำลอดนะครับ ต่อจากถ้ำเต่านะครับถ้ำเรือถ้ำเต่าแล้วก็มาถ้ำลอดเดี๋ยวเราจะเดินดูดูข้างในกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับผมไม่เคยมาเขาเขียนป้ายข้างหน้านะฮะระวังลิงกัด
เจอลิงยังพี่
ยังครับ
ยังไม่เจอลิงเลย อันนี้ห้ามอะไรครับเนี่ย
ห้ามผ่านระวังหินถล่มแล้วผมจะไปยังไงครับ
อ้าวงั้นกลับ เริ่มเข้ามาเริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้
มันมืดแล้วครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน
กลับที่เดิม
ย้อนกลับเลย เอ้ยตรงนี้แล้ว
อ๋อ
นะฮะสาเหตุที่เขาเรียกถ้ำลอดเพราะว่าเราต้องรอดไปโผล่ฝั่งนู้นนะครับ
ทำ อ๋อ แต่
อะไรวะ
ระวังลื่นนะครับ
เอาแล้วมีทางไปเหรอพี่
มีครับมีทางไปอยู่ จะเปียกเปล่าต้น ทีละคนครับ
<laughs> เอาผมตากล้อง
แต่ผมว่าถ้าเป็นหน้าน้ำไม่น่าเข้านะครับเพราะว่าน้ำมันจะมาเนี่ย อ่ะครับเดินครับเดินครับ ไอ้สองผู้เฒ่าครับนิมนต์ ให้จัสมินเดินนำหน้าเลย
อ่า มา
มาน้องจัสมินเดินนำหน้าเลย ต้องมันเป็นไม้นะต้องเดินทีละคนนะครับเพราะว่า
มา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 
บางคนน้ำหนักเยอะนะฮะมันก็อาจจะนะครับถ้าตกไปอาจจะน้ำมิดหัวได้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวน้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
นิ้วโป้
หวยโปรตีนครับ
ชวนรับชวนรับ
อ่ะอ่ะอึ๊บอ๋อโอเค
แล้วก็บอกไปตรงนู้น
อ่าดูอ่าเสด้วยนะครับ
เสเสเสแมน
เสด้วย
ต้องไม่ต้อง
เสเสด้วยนะครับเสเพื่อเพื่ออะไร
เสียเสียโอมครับ
เสอะไรนะ
เสสัง
เสพรอะไรนะ
เนี่ย
เปมเปมเปม
นั่งมาหน้ามานั่งสมาธิอ่ะ
โอ้โห
ดูดูดูข้างบนครับมันจะมีหินงอกหินย้อยนะฮะ นี่อ๋อสาเหตุที่เขาเรียกว่าถ้ำลอดนะเราจะรอดไปฝั่งได้อะไรนี่ไฟครับ
ต้นไม้มาจากไหน ต้นไม้มาจากไหน
โอ
นี่นี่มีน้ำไหล
้
ต้นต้นออกทะเลกันขี่
น้ำหยดเหรอ
นี่ไง
อืมจริงๆให้มีน้ำหยดอ่ะ
เออน้ำหยดน้ำหยด
เฮ้ยมันทะลุมาได้ไงอ่ะ
อันนี้ไง
ก็น่าจะมันทะลุมาได้ไง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลิงกัน ตอนนี้เราเดินดูหมูนำหน้าไปก่อน ระวังหัวนะระวังหัวครับ อ้าวเลี้ยวซ้ายครับลิงอยู่ทางซ้าย
อ๋อแล้วผมที่ไหน
เฮ้ยจะโผล่ไหนวะพี่เอ้าโผล่วัดวะ
โอ้วัดโอ้วัดเป็นหน้าวัด
ไกลขนาดนี้เหรอ
เออครับเดินลอดถ้ำเลย
เอามาขึ้นแล้วตัวนี้ รู้เลยแค่มาได้ต่อยครั้งนึง
ก็เขาบอกอยู่เขามากันรุ่นนั้นนะ
แต่มันจะมีตรงไหนทางพระตรงไหนพระตรงนี้ตอนแรกตรงนี้จะมีพระอยู่
พ่อครับ
เออครับมีพระอยู่เขาออกมาหมดแล้วเนี่ยพระ
เฮ้ย
ถ้ามีร่มมีลูก
เฮ้ย
นี่ไงนะที่เขาบอกว่า ต้นเป็นลิง
เอาแล้วดูแล้ว